เจาะลึกเรื่องบทเรียนความรักทางชีวิตคนจริงๆนะ
ที่เรียกว่าแฟนของกูมันเกิน10คนอยู่แล้วไง
เป็นรักแรกไม่ได้จำเป็นต้องเป็นรักสุดท้าย
อ๋อไอ้เหี้ยกูแม่งไม่ตรงปกกูเป็นคนที่ชอบแต่งตัวโป๊มาตั้งแต่เด็ก
อยู่ทำอะไรอยู่อ่อยเขาหรออย่าให้ใครมาทำให้มึงเสียความเป็นตัวเอง
โหเขาหึงกูขนาดเนี้ยเท่ากับเขารักกูมาก
เขารักกูมาก
นี่ยอมรับว่ามันเป็นความรักที่เสียใจที่สุดในชีวิต
เจ็บแต่จบมันมีอยู่จริง
ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ วันนี้เนะอยากให้เพื่อนๆมาเจาะลึกเรื่องบทเรียนความรักทางชีวิต
เฮ้ยมีเวลาปะล่ะ
โอ้โห
มีมึงมีเวลาเอามึงมีเวลาปะล่ะ
กูมีให้มึงทั้งวี่ทั้งวันอะ
พวกมึงมีเวลาปะล่ะ
คือจริงๆพวก
เขาว่ามี
เขาอะมีจริงๆพวกเราอะผ่านเรื่องของความรักมาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเราก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องความรักเยอะเหมือนกันแต่จริงๆแล้วอะเราไม่ได้เคยมานั่งเล่าว่าเอ้ยแต่ละรอบที่เรามีความรักเราเลิกไปอะเราได้อะไรจากมันมาบ้าง
เขาว่ามี
กูรู้สึกว่าอันนี้ดีจริงๆเราลึกๆแล้วแบบไอ้ยิปมันโดนไปสัมภาษณ์มาแล้วกูแบบเอ้ยอันนี้ดีนะกูไม่เคยรู้เลยว่าแต่ละคนอะที่มันคบมาให้บทเรียนอะไรมันบ้าง คือลึกๆแล้วอะมันให้อะไรมึงวะคนพวกนั้น
ค่ะ
อะไรแบบ
ไล่เรียงก่อนว่ามึงเท่าที่มึงจำได้มึงมีความรักที่แบบรู้สึกว่ามันเป็นการคบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมาประมาณกี่คน
อืม
ตอนอายุเท่าไหร่เนาะ
บ้าง ต้องเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่กี่คนบ้าง
15 16
ของกูก็ประมาณ15 16เหมือนกัน
แฟนคนแรกก็15 ใช่ใช่
15 16แต่คบมากี่คนมึงเคยนับปะ
เคยอยากให้กูพูดเลยมัน
ไม่คบแบบคบจริงๆ
แย่
เอาตั้งแต่แต่ละคนจริงๆนะ
ที่เรียกว่าแฟนของกูมันเกิน10คนอยู่แล้วไง จริงๆไง
บทเรียนของกูคือ15 16คบกับรุ่นพี่แฟนคนแรกที่รู้สึกจริงจังเพราะคบเกือบ4ปีแล้วก็บทเรียนแรกก็คือทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วแบบเป็นรักแรกไม่ได้จำเป็นต้องเป็นรักสุดท้ายมั้ง
เห็นด้วย
แต่กูขอบคุณเขาตลอดเพราะว่าคนแรกแล้วนานขนาดนั้นอะมันเป็น new experience อะบทเรียนแรกก็คือแน่นอนเป็นครั้งแรกที่มีผู้ชายมารับมาส่งไปโรงเรียนพร้อมกัน
อือฮึ
แล้วน่าจะเป็นคนมีกระตังแหละก็เลยเป็นแบบมีคนขับรถมารับเป็น feel แบบไม่รู้ว่าอันนี้คือลูกคุณหนูหรือไม่ลูกคุณหนูเพราะมันคือแฟนคนแรกแต่พอมาคิดกลับไปเฮ้ยเป็น
อืม
experience แรกที่
ก็สบายเหมือนกันนะตอนนั้น
เขาส่งคนขับรถมารับเราด้วยเนาะโดดเรียนไปสยามมีพี่คนขับรถแบบเขาบอกให้ลงเว้ยเพราะตอนเด็กอะอยากโตไง
อ่ะ
พี่ผู้ชายก็อยากให้คนขับรถลงเพราะอยากขับให้กูนั่งเองอยากเป็นคนโตอยากเป็นผู้ใหญ่ที่
อยากดูแล
อยากดูแลก็เลยให้เขาลงเพื่อที่เขาจะได้ขับเองก็เลยเป็นมูดที่กูว่าถ้าเป็นบทเรียนก็คือ
อ่ะ
the whole new world
ของมึง
ขอบคุณที่เป็นบทเรียนว่าเอ้ยรักนี้สวยงามจริงๆแล้วดีใจที่เขาทำให้เราฝันว่าฉันจะเป็นเจ้าสาวเป็นครั้งแรกเข้าใจปะ
ว้าว
นึกว่ารักนี้จะเป็นรักสุดท้ายอ่ะคนนี้แหละแก่เฒ่าคนนี้แหละแต่งงาน
อืม
แล้วก็สอนให้รู้ว่าพออายุมันต่างกันตอนนั้นอะต่างกันแค่2 ปีอะแต่พอเขาจากมปลายไปมหาลัยอะคือเขาทำให้เห็นว่ามันคนละโลกอะ
มหาลัย
อ่ะเข้าใจเริ่มละ
เข้าใจ เข้าใจ
เออ
เริ่มเข้าสู่การ grow apart
ใช่
อืม
ใช่
ความรักครั้งแรกของกูนะสิ่งที่กูเรียนรู้เลยคือเหมือนเนเลยก็คือว่าความรักครั้งแรกไม่ใช่ความรักครั้งสุดท้าย
อืม
การแต่งงานจากรักครั้งแรกจริงๆมีน้อยมาก
อืม
อืม
ๆตอนนั้นน่ะยอมรับว่ารู้สึกเลยว่าเขาคือทั้งโลกของเราแต่วันที่เลิกอ่ะกู มีความเหมือนเนตรงที่ว่ากูคบหลายปีมากกูไม่ได้เป็นผู้หญิงที่คบแค่3เดือนแล้วเลิกกูคิดว่ามันเกิดขึ้นมาจากความรักครั้งแรกของกูด้วยที่ทำให้กูเรียนรู้ว่าอ๋อการมีความรักมันควรจะพัฒนาไปแบบนี้และเป็นการพัฒนาในแบบที่กูรู้สึกว่ามันถูกต้องด้วยนะไม่ได้แบบ3เดือนไม่ชอบเลิกแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็มีความอดทนกับกูและกูก็เรียนรู้ที่จะอดทนกับ
อืม อืม อืม
อืม
เขาเหมือนกันอย่างต่อมาคือกูเลิกกับเขาตอนที่กูเรียนมหาลัยเหมือนกัน
กี่ปีนะอันนั้นอะ
ตอนนั้นคบประมาณ3ปีเหมือนกันตอนนั้นอะเขาไปเป็นทหารแล้วกูอะก็เข้ามหาลัยซึ่งการเลิกกันของกูกับเขาเนี่ยตอนนั้นรู้สึกเสียใจมากแต่ด้วยความที่พอเข้าไปรับน้องเวลาทุกอย่างมันไม่ตรงกันหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่แมทช์กันในช่วงเวลานั้นมันทำให้กูอะรู้สึกว่าคนเราเมื่อมันถึงเวลาที่ต้องจากมันก็คือแค่จากแต่กูยังเป็นเพื่อนกับเขามาอีกหลายปีมากๆมันเหมือนมัน
อืม อืม อืมอืม
อืมอืม
เป็นความรักครั้งแรกที่กูไม่เคยลืมเลยจริงๆว่าแบบช่วงเวลานั้นมันเป็นยังไงบ้างเขาจีบกูยังไงบ้างกูมีการคุยโทรศัพท์เขายังไงบ้างคือมันเป็น
อืม
memory จริงๆที่มันไม่ลืม
เออจริงนะ กูกับแฟนคนแรกก็ยังห่วงใยกันอยู่เสมอ
แต่สิ่งที่กูเรียนรู้อีกอย่างตอนโตขึ้นมาแล้วนะว่ากูรู้สึกว่ากูเสียใจที่กูไม่เล่าให้แม่ฟังในช่วงเวลานั้น
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆกูเพิ่งมารู้ว่าแม่กูเนี่ยจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างโอเพนเรื่องนี้มากและยินดีที่จะรับฟังแต่ตอน
อ๋อ
อ๋อ
นั้นกลายเป็นว่ากูอึดอัดที่จะพูดเหมือนแบบโอ๊ยกลัวเขาแบบ
ไม่ให้เดี๋ยวไม่ support อืม
ไม่ให้เรามีแฟนไม่ support เพราะเวลาผู้ชายโทรมาเขาก็จะแบบเลิกคุยได้แล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือเพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ๋อจริงๆเขาพร้อม
เออ เออเออ
support และจริงๆเขาอยากรู้ด้วยซ้ำว่ากูคบกับใครในช่วงเวลานั้นมันอาจจะมีหลายๆอย่างที่
อืม
อืม
ทำให้กูรู้สึกว่ากูไม่ได้ผิดพลาดตอนโตมาแต่มันก็เป็นบทเรียน
อ
อ่าครั้งแรกของกูคล้ายกับพวกมึงสิ่งที่สอนก็คือแน่นอนมันไม่ใช่คนสุดท้ายเพราะว่าหลังจากมันผ่านมาเยอะมาก
ื ม
<laughs> แล้วก็
คนแรกคืออยากแต่งงานไหมอยากรู้
ไม่ได้อยากแต่งงานแต่ให้ความรู้สึกเหมือนถูก treat เป็นแบบ princess treatment มากๆไม่ใช่
คนแรกนี่นักร้องคนนั้นหรือเปล่า ใครอ่ะคนแรก
ว้า
คนแรกเป็นคนที่เคยเล่าว่าเคยเจอกันตอนอนุบาล3เป็นสไตล์เหมือนพรหมลิขิตมาเจอกันอีกท
แล้วมึงมาเจอกันตอนโตใช่
แล้วเจอีกันที่ไหน
รู้จักกันที่โรงเรียนอนุบาลเทียนประสิทธิ์ศาสตร์เจอกันเหมือนซีนในหนังเลยโดยการเอาแบบไม้บรรทัดอะเหมือนเล่นเป็นอัศวินใช่ซึ่งปกติอะผู้ชายเขาจะเล่นเป็นอัศวินกันแต่กูอะเสือกมีนิสัยเป็นเด็กซนกูก็เป็นเด็กผู้หญิงที่ไป
เล่นอัศวิน
เล่นอัศวินกับเขาเล่นไปเล่นมาไม้บรรทัดเขาอะมาฟาดกูจริงแล้วกูเป็นแผลเขาก็เลยโดนครูสั่งว่า พาคีรติไปห้องพยาบาลเดี๋ยวนี้เพราะผู้ชายทำเด็กผู้หญิงเป็นแผลต้องรับผิดชอบพาไปห้องพยาบาลแล้วทีเนี้ยกูเลยจำชื่อเขาได้
เขาได้ว่าเขาชื่อ
เจอกันอีกทีก็คือตอนม.3 กูอยู่หญิงล้วน
มึงใช่ มึงไปแข่งอะไรสักอย่างใช่
เขาอยู่ชายล้วนทีนี้พอดีว่าเอาเป็นว่ามันเป็นอีเวนต์ละกันที่มันจะเอาเด็กในเครือเซนต์ปอล
เออ
มารวมกัน
มาเจอกันแต่ทีนี้พอดีว่าเพื่อนสนิทกูตอนนั้นน่ะเขาจีบกันอยู่กับเพื่อนสนิทของ
อ๋อ
แล้วทีนี้พอเพื่อนสนิท
เพื่อนเรากับเพื่อนเขาแล้วก็เลยมาเจอกัน
ก็เลยมีการเหมือนแบบไอ้เพื่อนสนิทกูเหมือนกูแบบเป็นเพื่อนสนิทเนตอนนั้นใช่ไหมแล้วเนบอกว่ามึงกูแบบคุยกับคนนี้อยู่เนี่ยแล้ววันนี้เขามาอยู่ที่นี่ด้วยก็เลยพาไปเจอปรากฏว่ากูกับ
เออ
ได้เจอกัน
ก็เลยได้มาเจอกันแล้วตอนนั้นจำไม่ได้แต่ทีนี้พอแนะนำชื่อว่าแบบเอ้ยเพื่อนเราเนี่ยชื่อยิปซีนะแล้วก็คนเนี้ยชื่อ
แล้วจำหน้าได้เลยไหม
แล้วกูก็แบบเฮียมึงคือชื่อ อะมันไม่ได้เกลื่อนกลาดแล้วชื่อยิปซีก็ไม่มีใครชื่อยิปซีเลยมึงเข้าใจ
เออ
เออ
ปะ
เออ
แล้วกูเป็นผู้หญิงที่แบบมีความแบบเพอร์พกอยู่แล้วเข้าใจใช่ไหมกูก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮียการที่เราแบบได้มาเจอคนนี้
อ๋อรู้ Destiny สุด
เอาเป็นว่าคบกันกี่ปีอีสัตว์
destiny สุดๆไม่ถึง
แล้วเรียนรู้อะไรจากอันนี้
ก็เรียนรู้ว่าแบบมันเป็นความรักที่น่ารักมากแล้วก็เป็นความรักที่ก็จบไปเพราะว่าสุดท้ายคือกูก็เลิกกับเขาแล้วกูก็ไปมีแฟนใหม่เอง
ก็คือเป็นคนเฮี้ย
อ๋อมึงเป็นคนเลิก
ใช่กูเป็นคนเฮี้ยกูเป็นคนเฮี้ย
แต่มีอะไรที่สอนไหมแบบคือฉันคิดว่าจะแต่งงานหรืออะไรไม่เลยไม่ใช่เป็นคนแบบกูกับบายถูกปะ
นี่แหละที่กูบอกว่ากูอาจจะต้องขอรวบยอดไปเลยเพราะว่า
มันเยอะมาก
มันเยอะมากๆแล้วทีนี้สิ่งที่ปายพูดมาประโยคนึงเมื่อกี้กูรู้สึกเหมือนโดนศรปักอก
ว่า
ว่า
เพราะปายบอกว่าคือกูจะไม่เป็นคนที่เหมือนแบบคบใครแบบเป็นหลัก3เดือนแล้วก็เลิกคนคนนั้นคือกูเอง เป็นหลักมึงเมื่อก่อนน่ะ
เราเป็นเพื่อนกันได้ยังไงอะ
กูเป็น quarter คือ3เดือน4เดือนบางคนคุยเดือนนึงก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยกูมีแฟนหลักเดือนมาตลอดจนกระทั่งกูอายุประมาณ27กูถึงมีแฟนหลักปีเป็นคนแรกอ่ะ lesson ที่กูเรียนรู้ก็คือกูรู้สึกว่าจากจำนวนแฟนของกูที่มันค่อนข้างเยอะสิ่งที่กูเห็นเป็น
อืม
pattern น่ะคือเวลาที่กูมีแฟนคนไหนอ่ะกูมักจะไม่เป็นตัวของตัวเองพอกูย้อนกลับไปดูตัวเองตอนเด็กกูจะเห็นเลยว่าคือมันอาจจะเก่าหน่อยนะมึงแต่ว่ามึงอาจจะทัน
เออ
กูทัน
คือเมื่อก่อนอ่ะมันจะมียุคละครของ Exact ที่ชื่อว่านางสาวไม่จำกัดนามสกุล
อ่า
มันเป็นละครที่กูรู้สึกว่าแบบอุ้ยเฮียกูเหมือนนางเอกคนนั้นเลยว่ะเพราะว่าเวลาที่เขาคบใครอย่างสมมติเขาไปคบ
โคตรมึงเลย
artist เขาก็จะเหมือนแบบแต่งตัวหรืออะไรเปลี่ยนไปหรือสมมติเขาไปคบแบบลูกคุณอะไรเงี้ยเขาก็จะแต่งตัวแล้วก็มี
เออเออเออ มึงก็จะเป็นลูกคุณ
ใช่พอกูกลับไปย้อนดูตัวเองตอนที่เด็กๆกูก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นตัวเองอีเนี้ยก็จะแบบทำไมยิปซีดู
อ่ะโอเคสำหรับยิปอะยิปเขาคงรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปตาม
งง
category ผู้ชายแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าในฐานะเพื่อนสนิทอะจะเห็นคือมันจะมีความแอ๊บแบ๊วประมาณหนึ่งถ้าเป็นภาษาผู้หญิงด้วยกันละกัน
อืม
มันคือมีความแบบน่ารักตลอดเวลาประมาณนึง feel เด็กญี่ปุ่นอะ
อืม
มึงเป็นเด็กญี่ปุ่นอะมันอาจจะคิดในหัวว่ามันเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่เปลี่ยนเยอะหรอก เพราะว่าหน้ามัน fix stick เลยว่าเป็น Japanese และ Japanese girl ที่ always แบบ stiff อะ
เมื่อก่อนอะอย่างที่เนะบอกคือกูอะจะเป็น look แบบดูแบ๊วๆแบบ
อืม
kawaii girl มากแต่ว่าสันดานกูจริงๆอะ
เออ
ดิบ
เป็นคนแรดเป็นคนพร้อมจะ explore ไม่อย่างนั้นกูไม่มีแฟนมา10กว่าคนหรอกอิสัสแต่ว่าไม่ได้เป็น slut นะไม่ได้เป็นคนสัมสอนแต่เป็นคนเหมือนแบบกล้าถ้ารู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ใช่หรือแบบอันนี้แบบกูก็เลิกเลยแล้วกูก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็เมื่อก่อนก็ป๊อปด้วยไงกูก็เลยเปลี่ยนยับเลย
เออเป็น
เออ
ทีนี้สิ่งที่กูเจอ pattern ความรักที่ไม่ success ของกูอะคือส่วนใหญ่เวลาคนเข้ามาจีบกูอะเขาจะนึกว่ากูเป็นผู้หญิงเรียบร้อยและแบ๊ว
อ่า
และเหมือนแบบพูดจาอ่อนหวานน่ารักแล้วเป็นเหมือนแบบนกน้อยในกรงทองที่ไม่มีปากเสียง
อืม
กูก็เลย fail มาเรื่อยๆเพราะว่ากูรับรู้แล้วว่าอ๋อไอ้เหี้ยกูแม่งไม่ตรงปกมันมีคนหนึ่งเลยที่ทำให้กูรู้สึกว่าอ๋อโอเคกูไม่ตรงปกจริงๆด้วยคือเขาตกใจเวลาที่กูเหมือนแบบกล้าพูดหรือกล้า
ใครหรอ
ซึ่งคนนั้นนะเขาก็พยายามจะบังคับให้กูเป็นแบบยิปซีในแบบที่เขาคิด
ยิปซี แบบแบ๊ว
แล้วพออยู่ดีมึงพูดอะไรที่มันแบบเป็นมึงอะแหละก็ตรงไปตรงมา
กับ มึงลองนึกภาพแบบสมมติเป็นแบบ My Melody อะแต่ว่าทำตัวเป็นเหมือน Maleficent อะ
เออ
เข้าใจปะคนก็จะตกใจเพราะว่าอ้าวกูนึกว่า My Melody จะน่ารักแต่ปรากฏเป็นเหมือนแบบ
เออเออ
แห่อย่างเงี้ย
เออคือเขาอาจจะชอบแบบนั้น
เออ
ใช
ตอนแรกที่เห็นถูกไหมแล้วเขาก็เลยมาจีบมึงแต่พอเวลาคบไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าอ้าวมันไม่ได้เหมือนในสิ่งที่เขาคิด
่ ใช่ คือ ใช่คือจริงๆอ่ะกูเป็นคนที่ชอบแต่งตัวโป๊มาตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
แต่ว่าแม่ก็ไม่ให้พ่อแม่ก็ปรามมาแล้ว step หนึ่งเข้าใจไหมแต่เวลาเราอยู่กับแฟนเราก็นึกว่าเราจะเป็นตัวเองได้เวลาออกไปข้างนอกที่ไม่เจอพ่อแม่ออกไปกับแฟนอ่ะเราก็อยากจะใส่โด่งใส่เดี่ยวคือโป๊นิดนึงอะไรเงี้ยปรากฏว่าแฟนก็ไม่ชอบ
ก็ตกใจนิดนึง
อืม
ใช่เพราะแบบอ้าวนึกว่าจะเป็นแบบน่ารักแบบโอ้เรียบร้อยแบบ
เพราะว่าหน้าเรามันเรียบร้อยนี่
conservative ก็กลายเป็นว่าไอ้เหี้ยอยู่บ้านกูก็ไม่ได้เป็นตัวเองอยู่กับแฟนกูก็ไม่ได้เป็นตัว
กูก็ไม่เป็นตัวเองอีก
เอาเป็นว่าเฟสหนึ่งของยิปคือไม่ได้เป็นตัว
เอง
ไม่เป็นตัวเองเลย
เองเลย
ใช่นั่นแหละ lesson learn ง่ายๆก็คือความรักที่กูรู้สึกว่ากว่ามันจะ healthy ของกูอะหนึ่งคือมึงต้องได้เป็นตัวเองประมาณนึงก่อนคือต้องมีความซื่อสัตย์กับตัวเองว่านี่แหละเฮ้ยคือฉันชอบตัวเองแบบนี้นะไม่ใช่แบบพยายามไปแปลงร่างหรือปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคู่ของเรา
อื
จนมากเกินไป
ม
แต่เราเชื่อว่าหลายคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนยังไงนึกออกปะเพราะบางทีเราก็แค่รู้สึกว่าเราพยายามเปลี่ยนกูเคยเป็นคนที่
อืม
develop ไปเรื่อยๆจนกลายเป็นว่ากูลืมว่าจริงๆแล้วกูเป็นคนยังไงด้วย
อ่ะมาพอ life lesson 2ของกูก็คือกูก็ไม่รู้หรอกว่ากูต้องเป็นยังไงเพราะว่ากูเป็นประมาณเนี้ยกูไม่เคยคิดว่ากูเป็นคนมั่นใจแต่กูเป็นประมาณเนี้ยมา
อืม
เออเออนึกออก
ตั้งแต่เด็กจนกลายเป็นว่าจริงๆแล้วนี่แหละคือ definition ของคนเป็นตัวของตัวเองเข้าใจปะ
มึงเป็นตัวของตัวเองไว้ดิ
ใช่ใช่
กูอะไม่ได้คิดว่ากูเป็น My Melody ได้เพราะมันไม่เหมือน
อ่ะ
<laughs> กูอาจจะเป็นแบบชิโร่หมาของชินจังอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะ
เพราะฉะนั้นนะกูเลยรู้ว่าจุดแข็งกูอะคือเป็นชิโร่
คือแบบนี้โอเค
อยู่แล้วก็เลยได้เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่เฟสแรก
อ่ะ
พอมาคนสองทีเนี้ยสิ่งที่กูเรียนรู้ก็คือว่าการที่จะมีความรักต่อไปอ่ะไม่ใช่ว่าจะเอาชนะได้ด้วยการต้องนอกใจแล้วมีคนทับทับทับเพราะว่าพอประเฟสคนที่หนึ่งเสร็จอะพี่เขานอกใจก่อนแล้วทีนี้เราก็อยากทำบ้าง
อืมแก้แค้นนิดนึงอืมอืม
คือแก้แค้นเด็กอะมึงมันคิดอะไรไม่ออกก็ต้องทำบ้างความรักครั้งที่สองก็คือรักกันกับเพื่อนในชั้นเดียวกันละโดยการที่เหมือนใช้เขาลืมคนแรก
ครบ อืม
เป็น rebound
อ่ะ rebound rebound
rebound แต่ว่าบทเรียนเนี้ยมันสอนให้กูรู้ว่าการทำแบบนั้นน่ะแล้วถ้าจิตทั้งเราทั้งผู้ชายไม่ได้แข็งพอยิ่งเด็กทั้งคู่อะมันทำลายความสัมพันธ์ทั้งหมดมึงเข้าใจปะเพราะว่าเขาก็จะคิดว่าเธอทำอย่างนี้กับคนแรกได้เธอก็ทำกับฉันได้เพราะฉะนั้นคนที่สองอ่ะก็เลยเป็นความรักที่เขาไม่มีความไว้ใจให้กูเลย
อืม อ๋อโอเค
เออ
กูก็เรียนรู้เหมือนยิบเหมือนกันเพราะว่ากูมี phase ของการที่ไม่เป็นตัวเองตอนที่เรียน
อืม
อืม
มหาลัยเนี่ยแหละคือกูมีแฟนใช่ไหมคือตอนที่กูคบเนี่ยก็เป็นประมาณคน2คน3รวมๆกัน ตอนนั้น
เป็นไรอะ
คือเขาก็บอกกูว่าผู้หญิงที่เที่ยวและกินเหล้าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี
อ่ะ
และกูก็กลายเป็นคนที่ไม่กินเหล้า
อืม
แล้วกูจะบอกว่าอันนั้นคือสิ่งที่กู regret ที่สุดจนถึงทุกวันนี้
อืม
เออ
คือเอางี้
อยากกินเหล้าให้เยอะกว่านี้
แบบกินเหล้า
ไม่ใช่ชีวิตกูมันติดกับแฟนมากแม่กูก็พูดตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่อยากให้มีแฟนตอนระหว่างเรียนเมื่อก่อนไม่เข้าใจปัจจุบันเข้าใจแล้วเพราะว่ากูไม่ได้มี
ไม่ใช่ อืม
memory ร่วมกับเพื่อนหลายๆครั้งที่เวลาเพื่อนพูด
อืม
แต่ไปทุ่มเทไง
อะไร เราเป็นคนทุ่มเทมากแล้วก็พอเขาบอกว่าผู้หญิงกินเหล้าไม่ดีกูก็เลยกลายเป็นคนเรียบร้อยอยู่ในโอวาท
เออ อด อืม
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วกูไม่ใช่คนอย่างนั้นคือจริงๆ
อืม
อืม
กูอยากมี memory กับเพื่อนกูอยากไปเที่ยวกับเพื่อน
จริงๆเป็นคนที่อยากอยู่ตรงนั้นกับเพื่อนทุกครั้งจริงๆนะ
ใช่อยากอยู่กับเพื่อนทุกครั้งแต่กลายเป็นว่ากูไม่มี
อืม
memory ตรงนั้นแล้วพอโตขึ้นมาพอเพื่อนพูดอะไรเฮ้ยมึงคืนนั้นน่ะคือกูไม่มีเลยแล้วกูเสียใจมากแล้วพอกูย้อนกลับมาคิดคืออ๋อช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่กูไม่เป็นตัวเองกูเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรียนรู้จริงๆคือกูควรจะได้ทำในสิ่งที่กูต้องทำและกูควรจะเชื่อแม่
เออ
อ่ะขอเสริมนิดนึงพอพวกมึงพูดถึงเรื่องไม่เป็นตัวเองกูเริ่มจำได้ละพอกูเพิ่งมาไม่เป็นตัวเอง late พอมา phase คนที่สามมาละ
จำได้อ่ะ
ลูกครึ่งแต่เป็นลูกครึ่งที่ลูกครึ่ง half Indo half Welsh traditional มากแม่เขานี่คือแกะเกล็ดปลาด้วยตัวเขาเองปอกมะม่วงต้องเป็นมะม่วงสุกเพราะฉะนั้นกูเริ่มโดน expect ให้แบบ
ปอกเกล็ดปลา
ใช่ปอกเกล็ดปลานั่งแกะเกล็ดปลา
และปอกมะม่วงสุกให้เป็นถูก
เริ่มไม่เป็นตัวเองกูเริ่มไม่กล้าทำตัวโดดเด่น
ช่วงนั้นน่ะจำได้ว่าเนะอะ
กูพยายามแบบก้มหน้าเดิน
พยายามจะเหมือนแบบ พยายามหดตัวลงพยายามตัวเล็กพยายามเปลี่ยนการแต่งตัวด้วยนะ
ถูกเพราะว่าสำหรับคนที่ความเป็นเรามันโซโบรู้จำได้เลยว่ากูรู้สึกเหนื่อยมากในการที่ต้องตัวเล็กเดินนี่แทบอยากก้มเลยเพราะว่ากลัวว่าคนจะมาแค่มองบางทีเขาอาจจะมองแค่อีนี่ประหลาดหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบเขารู้สึกว่าแบบ
ใช่
you ทำอะไร you อ่อยเขาหรอเขาถึงมอง
อืมอืม
you หรืออีเวนต์มึงไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยขอโทษนะคะถ่ายรูปให้หน่อยแล้วคนถ่ายรูปให้อ่ะแล้วเขาแค่ยิ้มตามอ่ะ you อ่อยเขาอ่ะจะไปต่อยไอ้คนนั้นเพราะว่า
กลายเป็นมึงผิดทุกอย่าง
ผิดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นนะกูเข้าใจแล้วว่าอย่าให้ใครมาทำให้มึงเสียความเป็นตัวเอง
เออ เนี่ยแหละ
ขนาดนี้
จริง
สำคัญนะสำคัญนะเรื่องนี้เนะพูดมาแล้วมีเรื่องหนึ่งคาบเกี่ยวกันพอดีขอ
สำคัญมาก
อืม
อนุญาตพูดถึงอีกแล้วนะคะก็คือตอนที่กูคบกับ
อืม
อ่ะก็คือทุกอย่างดีหมดแต่ว่าเขาเป็นคนที่ขี้หึงมากคล้ายๆกับมึงคือแฟนมึงบอกว่ามึงไปอ่อยเขาแล้วจะไปต่อย
อืม <laughs>
กันใช่ไหมของกูก็เคยเกิดเหตุการณ์นั้นเช่นกันเกือบจะต่อยเหมือนกันเกือบต่อยทุกคนเลยแต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ได้มาด่ากูแต่น่าจะเกิดจากความ insecure อะไรบางอย่างในตัวเขาเอง
อืม
แต่สุดท้ายมันถูก
อืม
project ออกไปแบบนั้นซึ่งสิ่งที่กูเรียนรู้จากความสัมพันธ์ครั้งนั้นของกูก็คือการที่ผู้ชายอ่ะหึงเราแบบเป็นบ้าเป็นหลังไม่ได้แปลว่าเขารักเราที่สุด
วี
จริงๆ
ขนลุก
เพราะตอนนั้นน่ะมันมีช่วงหนึ่งที่กูคิดว่าโหเขาหึงกูขนาดเนี้ยเท่ากับเขารักกูมากแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มึงอย่าสับสนการหึงมากมันสะท้อนถึงขอโทษที่ต้องพูดแต่ว่า
เขารักกูมาก ไม่ใช่
psychology อ่ะมันเป็นการสะท้อนถึงการที่บุคคลคนนั้นน่ะ
Insecure อะ
เขา insecure แล้วเขาไม่มั่นใจหรือเขาอาจจะเคยมีแผลอะไรมาไม่ได้แปลว่าเขาผิดคือการมีแผลหรือความไม่มั่นใจมันเป็นเรื่องน่าสงสารนะมันไม่ใช่ความผิดหรือความชั่วร้ายแต่ก็อย่าสับสนว่าเฮ้ยการที่เขาหึงเรามากมันคือความรักมากความห่วงมากมันจะหน้าตาคล้ายกันแต่มันเป็นคนละเรื่องกันเพราะว่ากูเคยเป็นผู้หญิงคนนั้นที่สับสนมาแล้วว่าเฮ้ยโหคนนี้หึงกูที่สุดในโลกเลยแสดงว่าเขารักกูสัสๆแล้วกูจะไม่มีทางเจอใครที่รักกูได้ขนาดนี้แล้ว
คือที่หนึ่ง
งานถ้า topic นี้ขอแยกออกเป็นเพิ่มออกมาอีกนิดนึงคือในกรณีนี้นะคะก็คือกรณีที่เขามีความ
อืม
insecure กับอีกกรณีหนึ่งคือการหึงเกิดจากการที่อีกฝ่ายกระทำให้เกิดความไม่น่าไว้ใจ
อ่ะ
อ่ะอันนี้ต้องแยกนะดังนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณถูกหึงจากการกระทำของคุณเองดังนั้นคุณอาจจะโทษเขาว่าเขา
อืมอืม
insecure จาก
ไม่ได
เออไม่เหมือน้กัน
ตัวเขาไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
ไงไม่เหมือนกันไง
get ไหม
ขอบคุณมากที่พี่ปาย raise up ขึ้นมาเพราะว่า
อืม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 
point เนี้ยสำคัญมากไม่ใช่ว่ามึงอ่ะทำตัวกระเลวกระลาดแล้วก็อ่อยผู้ชายคนอื่นแล้วมึงก็แบบอุ้ยเขาหึงฉันอันนี้คือเขา
จะไปโทษ
insecure ไม่ใช่อันนี้คือมึงทำเหี้ยค่ะ
ทำให้เขา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเธอเป็นผู้หญิงเป็นแฟนที่ดีแล้วเขายังจะหึงไม่มีเหตุผลที่มาจากมึงอีกอ่ะอันเนี้ย
insecure อืม อืม
อืม
คือจะเป็นเคสแบบพวกเรากับเนนะคะ
เขา insecure ใช่ถูกต้อง
อืมอ่ะต่อของพี่ปายล่ะพอจบจากมหาลัย
ของเราเข้าวัยทำงานแล้ววัยทำงาน
ความสัมพันธ์ตอนนั้นมึงคบกี่ปี
โอ้โหกูคบ8 ปีเป็นความสัมพันธ์ที่นานที่สุดในชีวิตคบตั้งแต่อายุประมาณ20กว่า25จนถึงประมาณ30เนี่ยแหละ30กว่าแล้วซึ่งตอนนั้นคือเกือบถึงขั้นแต่งงาน
โอ้โห จนถึง
อืม
แต่ว่ามันทำให้กูเรียนรู้ว่าความแน่นอนมีความไม่แน่นอนจริง ถ้าธงมันคือการแต่งงานในชีวิตมึงอะกูคือแตะปลายธงแล้วสุดท้ายคือธงมันก็ร่วงลงไป
อืมอืม แตะแล้ว อืม
อุ้ย
แล้วกูรู้สึกแบบนั้นจริงๆนี่ยอมรับว่ามันเป็นความรักที่เสียใจที่สุดในชีวิต
อืม
และยังรู้สึกเสียใจอยู่เขายังเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแล้วยังแบบเรายังรู้สึกว่าเรามีรอยยิ้มทุกครั้งเอางี้
โอ
อืม
เพราะว่าในช่วงเวลาที่คบกันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากกูเรียนรู้หลายอย่างสุดๆจากคนนี้แบบทำให้กูเติบโตขึ้นมาแบบ
้ย กูว่ามึงเติบโตจากคนนี้
มาก
มากๆอย่างแรกเลยคือกูเรียนรู้ว่าเวลาที่เราส่งไปเขา read ไม่ได้แปลว่าเขาต้องตอบ
ข้อหนึ่ง
และไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักเขาอาจจะยุ่งอยู่
เอออันนี้คือความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่แล้วนะ
เออ
ความ
คะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
แบบสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ข้อ 2 คือคนเราไม่ต้องโทรหากันตลอดเวลา การที่เรามีสิ่งที่เราต้องทำในชีวิต นั่นคือความสัมพันธ์ที่ healthy
เออ
ไม่ใช่ว่าเราต้องไปนั่งรอเขา
อืม
อย่างที่ 3 ผู้ชายไปเที่ยวเราไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักเราแล้ว หรือว่าเขาจะต้องไปทำอะไรที่ไม่ดี หรือ
อืม
อืม
ถ้าเขาจะทำไม่ดี มึงต้องฝึกที่จะปิดตาให้ได้
อุ้
โอ
เพราะว่าในทุ
้
ย
กความสัมพันธ์ เวลาแฟนเราไม่อยู่ มีผู้ชายมายิ้มให้เราเรายังเผลอยิ้มกลับเลย
ไป
เข้าใจยังเพราะฉะนั้นคือถ้าเขาแอบไปยิ้มให้ใคร มันไม่ผิด อย่างต่อมากู
ยิ้ม
ยิ้ม smile แค่ยิ้มโอเค
smile โอเค
ต่อมากูเรียนรู้ว่าบางครั้งความรักที่มันเป็นครั้งสุดท้าย มันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นความรักที่ happy ending กูเคยเห็นภาพกูนั่งบนโซฟาแล้วเราแก่
เศร้าไปหมดแล้วอะ
realistic มาก
ไปด้วยกันได้
เออเออ
แต่สุดท้ายแล้วภาพนั้นอ่ะมันเป็นภาพที่ยังอยู่ แต่มันแค่ไม่เกิดขึ้นจริง
เฮ
เข้าใจ้ปะคือกูยังเห็นได้จริง
ย
ๆ แต่ว่ามันแค่ไม่เกิดขึ้นจริงแล้ว
เออ
ขนลุกอีกอะ
ความรักจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลย เราแค่เห็นเขาแบบมีความสุขอะทุกวันนี้กูก็มีความสุขที่เห็นเขามีความสุขจริง
กลับมาที่ความสัมพันธ์ที่ใกล้เคียงกับนิโคลัสที่สุดมึงไม่มีใช่ไหม
ไม่มีของกูเฮี้ยมาตลอดจนเจอนิก
เพราะของกู
อ่ะ
ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้แล้วว่า healthy relationship คืออะไร ยังเป็นห่วงเป็นใยกันเหมือน family จนวันแต่งกูเขาก็
อืม
มา
มาพร้อมแฟนใหม่ ความสัมพันธ์กับโนตเนี่ยจริงๆแล้วก็คาบเกี่ยวกับคนนี้
กับคนนี้
เพราะว่ามันคือรัก long distance เรียนเมืองนอกกลับมาแล้วเขากลับสิงคโปร์เรากลับไทย ก็เป็นการเลิกกันที่ไม่ได้เลิกรักกัน แต่ว่าต้องห่างกัน
อืม
ทีนี้กูเริ่มเจอโนตแล้ว แล้วยิปซีบอกว่าถ้ามึงอยาก start clean กับโนตแล้วก็อยาก for the sake ที่บอกเสมอว่าแฟนเก่าเป็นคนดีให้พูดกับเขาตรงๆจำได้เลยว่าบอกเขาว่าเออเธอ
อืม
I like someone else คำนี้เลย
อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่า who เป็นใครที่เขารู้จักไหม กูบอกว่าไม่ได้รู้จัก เขาก็เงียบ แล้วกูบอกว่าไม่ห้ามหน่อยหรอ ถ้า you บอกว่าอย่
อย่า
อย่าไปเลยอะไร
าไป
เรา
อย่าง
เลยอ่ะ
ก็อาจจะไม่ไป
นี้
ฉันก็จะไม่ไปนะแล้วตอนนั้นนดก็คือรอในร้านอาหาร
อืม
คือเป็นคนเหี้ยเหมือนกัน คือมันไม่ดีอ่ะ จริงๆ กูกับนดไม่ได้ start clean อะไรขนาดนั้น เขาตอบมาว่าฉันไม่ได้อยู่ใน position ที่จะไม่ได้ let you go
เพราะว่าตอนนั้นเขาก็อยู่อีกประเทศหนึ่งแล้วก็เหมือน
ใช่ I'm not there to make you happy
อืม
แล้วก็กับนดกูก็จะพูดกับเขาตรงๆเลยว่า เอ้ย เราจะ start clean ไหม เรา complicated มาแบบนี้ สรุปกูกับนดไอ้เหี้ยแบบบุญนำพา
อืม
soulmate คือ soulmate เพราะว่านดก็กลายมีเรื่อง complicated ที่กูเพิ่งมารู้ที่หลังเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ
เหมือนกัน
คือบทเรียนชีวิตอันนี้ว่าถ้าเกิดเคลียร์กันดีๆ ให้เกียรติกัน
เออ
start clean ดีสำหรับกู
ถ้าพูดถึง start clean กูจะบอกว่าจากประสบการณ์ของกูนะ การเลิกกันที่ healthy ดีๆอ่ะมันมีอยู่จริง และอยากจะส่งเสริมให้ทุกคนน่ะทำเหอะ อีก lesson หนึ่งที่มาจากความรักที่เลิกกันดีๆของกูอ่ะคือกูรู้สึกว่าคนที่เรารู้สึกว่าเราชอบเขามากๆแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองที่สุดเวลาเราอยู่กับเขาแล้วคนนี้แหละแบบมันใช่อ่ะ
อืม
วันหนึ่งมันก็ไม่ใช่ก็ได้ การเลิกที่รู้สึกว่าแบบมันเป็นการเลิกที่กูประทับใจมากแล้วกูมักจะพูดถึงมันบ่อยๆใช่ใช่ก็คือตอนที่กูเลิก
การเลิกที่ประทับใจเลยเหรอ
เพราะว่าที่ผ่านมาที่กูมีแฟนเยอะอะส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนเขานอกใจกูหรือบางทีกูก็เป็นคนนอกใจเขาสลับไปสลับมาตอนเด็กๆ
อืม
แต่ทีเนี้ยพอมันมาถึงคนที่กูคบเป็นหลักปีเป็นคนแรกเนี่ยตอนแรกมันก็มาดีเลยแล้วก็พอเข้าปีที่2ปีที่3อะไรเงี้ยก็เขาก็เริ่มเปลี่ยนไปแต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของใครสักคนหนึ่งไปชอบคนอื่นแต่มันเป็นเรื่องของความต้องการที่มันไม่ตรงกันก็คือตอนนั้นอะมันมีแกปของอายุที่มันต่างกันมาก
อืม อ๋อเด็กกว่า
เด็กกว่าคือโตน่าจะประมาณ
กี่ปีอะ
5-6 ปี
หูเด็กกว่าเยอะ
เป็นครั้งแรกที่กูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตอนแรกอ่ะโอ้เขารักเขาอินกับเรามากเลยแต่ทีนี้วันหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับเขากำลังเห็นสิ่งอื่นสำคัญกว่าเราแล้วเราก็พยายามปรับกันนะแต่สุดท้ายแม่งไม่ได้แล้ววันที่เลิกกันมันก็เป็นการเลิกแบบโคตรแบบตรงและโคตรแบเบอร์แต่เจ็บสัสๆเลยนะ
พูดตรงๆอืมอืม
เจ็บแต่จบมันมีอยู่จริงกูก็ถามเลยว่าแบบคือตอนเนี้ยที่เราปรับกันมาแล้วมันไม่ work อ่ะคือตอนเนี้ยเธอกำลังเห็นงานสำคัญที่สุดในชีวิตเธอใช่ไหม
ไม่ใช่เราแล้ว
คือตอนเนี้ยมันไม่ใช่เราแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็ตอบว่าใช่ แล้วเขาก็ขอโทษซึ่งกูรู้สึกว่ากู appreciate สัสๆเลยมัน take guts นะเว้ยกับการที่คนจะแบบเหมือนแบบ admit ออกมาเพราะมันฟังดูเหี้ยมึงมันฟังดูเหมือนคนเห็นแก่ตัวแต่กูว่าการที่เหมือนแบบ
Admit อืม พูดอย่างนั้นมันดี
มันใช่อ่ะ which is okay เพราะว่าแบบเฮ้ยคนเราอ่ะมันเปลี่ยนกันได้ความรู้สึกมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยซึ่งอะไรแบบนี้มันเป็นการเลิกกันที่ดีกว่าจะมาแบบแอบแอบรักน้อยลงเบื่อแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปพัฒนากับคนอื่นแล้วก็มาเลิกกันแบบอุบาทอุบาทอีกคนเราควรจะฝึก
มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
ยอมรับและพูดความจริง
แต่มึงไม่ค่อยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเลยอะ
กูเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทุกคนเลย
เหมือนกันเออแต่อย่าง
ไหนแม่ง
ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเราเลยเหรอถ้าดู
ว่า
สิ่
อยู่
งหนึ่ง
เธออยากเป็นเพื่อนกับเราไหม
โอเคอีกอย่างหนึ่งที่กูเรียนรู้นะและทุกคนชอบพูดเหมือนกันแต่มันทำยากก็คือว่าเวลาเลิกกันการที่มึงไม่ไปดูอะไรของเขาเลยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เป็นสิ่งที่พึงกระทำในช่วงแรกมากๆ
เป็นสิ่งที่ดีที่สุดมึงไม่ต้องหาข้ออ้างการที่มึงหาข้ออ้างว่าเขายังสบายดีอยู่ไหมเราเป็นห่วงเขาอันนั้นคือการที่มึงหาข้ออ้างเพื่อตัวมึงเองและการที่ไม่ไป stalk อะไรเลยไม่ไปเห็น hide story เขาเพื่อนเขารอบๆมันทำให้มึงหายไวที่สุดแม้ว่าทุกคนจะพูดแต่กูเชื่อว่าทุกคนทำไม่ได้เพราะ
อืม
มันทำยาก
จะมีข้ออ้างตลอดรวมถึงอีกอันนึงก็คือว่าเวลาที่มึงเลิกกันต่อให้เพื่อนพูดเพื่อจะดึงมึงขึ้นมามึงไม่มีวันขึ้นนอกจากตัวมึง
นอกจากตัวมึงอยากขึ้นเอง
จะขึ้นเองร้องไห้ให้สุดเสียใจให้สุดแล้ววันหนึ่งมึงจะลุกขึ้นมาได้เองโดยที่มึงไม่ต้องไปบอกเพื่อนว่ามาปลอบกูหน่อยเหี้ยเพื่อนเฮาแดกบิสกัตมันแดกเพดิกรี
กูชอบอันนี้มากร้องไห้ให้สุดเสียใจให้สุดกูเคยเห็นมานักต่อนักแล้วไอ้พวกแบบเจ็บกักกักอันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะไอ้พวกเจ็บกักกักมึงอย่ากักเว้ยกูเห็นมากี่ทีแล้วเจ็บนานไอ้พวกเหมือนแบบคือจริงๆแล้วเสียใจแต่ว่าพยายามจะไม่เสียใจหรือร้องไห้ก็รู้สึกผิดที่ตัวเองร้องไห้หรือสมมติผ่านไป3เดือนแล้วแล้วยังคิดถึงเขาอยู่แล้วยังร้องไห้ก็มารู้สึกผิดว่าทำไมเรายังเสียใจเรื่องเขา
ไม่ดีขึ้นสักที
อืม
อยู่เลยทำไมมันไม่ดีขึ้นสักทีเนี่ยเขา
อีสัตว์
ปล่อยโฮให้สุด
move on ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยโฮให้สุดกูร้องไห้ถึงผู้ชายคนหนึ่งเป็นปีกูยังทำมาแล้วเลยไม่เห็นเป็นไรเลยไม่ต้องอายมึง
ใช่ ปล่อยให้สุดบางวันมึงจะดีขึ้นอีกวันหนึ่งมึงอาจจะแบบอยู่ดีร้องไห้โฮอีก
แต่ก็ไม่
ไม่
มันไม่
เป็นไร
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 มึงไม่ต้องพยายามพูดว่ามึงไม่รู้สึก เพราะจริงๆการที่มึงยอมรับว่ามึงรู้สึกนั่นคือมึงชนะตัวเองแล้วจ้ะ
อืม ใช่
โอเคนะ
เออ
อืม
จริง
อ่ะมาถึงบทเรียนความรักปัจจุบันมากได้เรียนรู้อะไรบ้าง
อ่ะบทเรียน ข้อหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบยังไงเนาะชีวิตคนเรา
อืม
ใช่
เพราะว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนข้อ2ก็รวบจากทุกคนก็คือขอให้ทุกคนจงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่เรามีความสุขที่สุดละกัน
อืม
ข้อที่3จงเป็นตัวเองที่ให้เกียรติกันแล้วก็ start clean
อืม
คือไม่ใช่ว่าหูฉันเป็นของฉันแบบนี้อ่ะคู่กัน
คำว่าเราเป็นของเราแบบนี้ไม่มีอยู่จริงมึง
คู่กัน
อืม
ต้อง
คือสองคน
ใช่มึงต้องพยายามปรับแล้วมึงไม่ต้องพยายามรู้สึกว่าเราจะไม่เล่าเรื่องอะไรทุกข์ให้เขาอีดอกความรักคือสุขและทุกข์ถ้ามึงอยากจะสุขมึงไม่ต้องมีรัก
ใช่ค่ะ
<laughs> มึงรักตัวเอง
ชอบชอบอันนี้ชอบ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 
อีดอกโอ๊ยเราจะไม่ให้เขาทุกข์ทุกข์เหี้ยอะไรไม่ต้องทุกข์ด้วยกันอีควายมันคือความรักเนาะคู่ชีวิต
ใช่มันคือสองคนเนาะ
ส่วนกูมีคนถามมาเยอะมากว่าทำยังไงคือกูต้องยอมรับว่ากับความรักครั้งนี้กูมีความทั้งเป็นตัวเองและไม่เป็นตัวเองอยู่ในนั้นอันนี้ต้องยอมรับคือกูเป็นคนที่ช่วงแรกๆกูรู้สึกกลัวเขาเป็นแฟนที่ติดกูมากแล้วพอกูก็ยอมรับให้เขาติดกูมากเกินไปมันทำให้กูเป็นคนที่อึดอัดกับตัวเองในช่วงแรกอย่างสมมติเวลาอยู่กับเพื่อนแล้วถ้าเขาแบบโทรมากูก็แบบต้องรีบกลับแต่ปัจจุบันคือเรียนรู้แล้วและกูเติบโตไปพร้อมเขาการเติบโตไปพร้อมกันมันมีจริง
อ่ะก็เติบโตพร้อมกัน
อืม
ดี
ได้บางทีไม่ต้องแบบเก่งมาก่อนไม่ต้อง
ว่า ต้อง ไม่ เราอาจจะพยายามเก่งแหละแต่สุดท้ายแล้วเราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เก่งแล้วเราก็แค่ยอมรับว่าโอเคถ้าเราเลือกที่คนนี้จะเป็นคู่ชีวิตเราแล้วอะลองจับมือกันแล้วพยายามที่จะ make it work ไปด้วยกันอันนั้นคือสิ่งที่กูเรียนรู้ว่าถ้ามึงพยายามฝ่ายเดียวมันไม่มีวันรอด
อืม
โอเคหวังว่าบทเรียนชีวิตของเราสามคนจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย
สำหรับใครที่ถ้าเกิดว่าดูอยู่นะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่สอนเรามากๆเลยอะลองพิมพ์มานะเผื่อมันจะเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนจะได้รู้สึกเหมือนกันไหมหรือว่าเราเชื่อว่าหลายคนอะก็คงมีความเป็นแบบเราเหมือนกันหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจแหละ
อืม
หรือสาวๆคนไหนอยากให้เรา
ก็อาจจะช่วยได้
in detail เล่าเรื่องประสบการณ์อกหักอุบาทชาติชั่ว
มีคนคอมเมนต์มาหลายอันมากว่าอยากให้กูเล่าว่ากูผ่านกระบวนการ
ว่า
accept ทุกอย่างได้ยังไง
เห็นอันนั้น
เอาไหมล่ะได้หรือเปล่าล่ะ
ส่วนของมึงแบบ in detail แบบเคยโดนกดไม่เป็นตัวเองทุเรศทุลังขนาดไหน
ความรักที่เปิดตัวไม่ได้อะ
เฮ้ยกูก็เคยมีนะความรักที่เปิดตัวไม่ได้
แต่ เดินต้องไม่เข้าไปพร้อมกัน
เหมือนกัน
EP แยกที่เป็นแบบเราเคยโดนกดขี่อะไรมาบ้างอะ
ขบขี่อะไรกดขี่ควายภาษาไทยอ่ะ
กดคีย์กดคีย์
โอเคไปแล้ว
เออ
บาย
บายทุกคน ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ